บุคคลท่ามือเปล่า ท่าพักตามระเบียบ ความมุ่งหมายเพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึก และเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์ เป็นท่าที่ใช้ในโอกาสรอรับคำสั่ง หรือฟังคำชี้แจงในลักษณะรูปแถว หรือใช้ปฏิบัติหน้าที่รักษาการคำบอกเป็นคำบอกแบบคำคำใช้คำบอกตามระเบียบพักการปฏิบัติเมื่อได้ยินคำบอกตามระเบียบ พัก ให้ผู้ปฏิบัติแยกเท้าซ้ายออกไปด้านข้างกว้างประมาณหนึ่งช่วงไหล่ในลักษณะของการตบเท้าอย่างแข็งแรงพร้อมกับนำมือทั้งสองข้างขึ้นประสานกันไว้ด้านหลังในลักษณะหันหลังมือเข้าหาลำตัวบริเวณใต้เข็มขัดเล็กน้อยมือขวาทับมือซ้ายนิ้วหัวแม่มือขวาทับนิ้วหัวแม่มือซ้ายและแบะศอกทั้งสองข้างไปข้างหน้าน้ำหนักตัวอยู่บนเท้าทั้งสองข้างยกอกให้สง่างามไหล่ทั้งสองข้างเสมอกันลำตัวตั้งตรงสายตามองตรงไปด้านหน้าเมื่อได้ยินคำบอกแถวให้สูดลมหายใจเข้าปอดสั้นๆและเมื่อได้ยินคำบอกตรงให้นำเท้าซ้ายมาชิดเท้าขวาในลักษณะอัดส้นเท้าอย่างรวดเร็วและแข็งแรงพร้อมกันนั้นให้ลดมือทั้งสองข้างลงมาอยู่ด้านข้างลำตัวในลักษณะท่าตรงอย่างแข็งแรงและเมื่อสิ้นสุดการปฏิบัติให้ปฏิบัติในท่ายกอก
ตามระเบียบ พัก ตามระเบียบ พัก เอา เอา